ก่อนที่ท่านจะ ไปทำความเข้าใจระบบนะคะอยากจะให้ท่านได้ทำความเข้าใจกับ ท่านเองในฐานะที่เป็นผู้ใช้งานระบบและผู้ใช้งานระบบเนี่ยท่านมีลูกค้าคือใครหมายความว่าท่านเนี่ยจะต้องนำเข้าข้อมูลของใครอย่างไรบ้างนะคะอยากจะให้ท่านได้เห็นภาพรวมตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวระบบ อย่างแรกเลยนะคะถ้าหากว่าเป็นกรณีของสถานศึกษา นะคะกรณีของสถานศึกษาเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะท่านจะไม่ได้เป็น user ของสถานศึกษานะคะจะเป็นระดับเขตพื้นที่ก็ดีหรือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดก็ดี แต่สิ่งที่ท่านมีเหมือนกันนะคะขออนุญาตท่านปิดไมค์ด้วยนะคะค่ะสิ่งที่ท่านมีเหมือนกันกับ user ของสถานศึกษานะคะนั่นก็คือเรื่องของการบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน เนื่องจากว่าในหลักเกณฑ์เนี่ยนะคะก็บอกเอาไว้ว่า คนที่ทำข้อตกลงในการพัฒนางานนั้นนะคะก็คือ ตัวข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากับผู้บังคับบัญชาใช่ไหมคะถ้าเป็นระดับสถานศึกษาก็จะเป็นคุณครูกับรองผู้อำนวยการสถานศึกษาซึ่งทำ PA กับผอ.สถานศึกษา โดยในตัวของระบบ DPA นะคะผอ.สถานศึกษาเนี่ยจึงเป็น user นะคะเป็นผู้ที่ใช้งานระบบของสถานศึกษา นะคะ ไม่ใช่คุณครูนะคะไม่ใช่ตัวคุณครูทุกคนที่จะเป็นผู้ใช้งานระบบแต่เป็นสถานศึกษาเท่านั้นคือเราเนี่ยจะให้ user ให้กับสถานศึกษาหรือหน่วยงานการศึกษาเพียง1 user เท่านั้นแต่เมื่อได้รับ user ไปแล้วนะคะทางสถานศึกษาเนี่ยสามารถบริหารจัดการเพื่อที่จะให้ ผู้ที่ท่านมอบหมายนะคะผู้ที่ท่านไว้วางใจให้เข้าถึงระบบเนี่ยสามารถที่จะไปบริหารจัดการ user ได้แต่เราจะให้เพียง1 user เท่านั้นนะคะทีนี้ ในส่วนของทางเขตพื้นที่เองท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชาของใครคะของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาแล้วก็ของศึกษานิเทศที่อยู่บนเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งท่านเองก็จะต้องนำผลของ PA เนี่ยเข้าสู่ระบบด้วยเหมือนกันนะคะและนอกจากนี้ค่ะในหลักเกณฑ์ก็ได้กำหนดเอาไว้ว่าถ้าเป็นครูและรองผอ.สถานศึกษาซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะอาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยบันทึกผล PA ของสถานศึกษาของท่านเหล่านั้นเนี่ยให้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้นะคะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเองแล้วก็สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเองซึ่งท่านก็มีผู้ใต้บังคับบัญชานะคะในส่วนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยก็คือศึกษานิเทศนะคะตรงนี้ท่านก็จะต้องบันทึกผล PA ตรงนี้เข้าไปด้วยเหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะในเมนูถัดไปของระบบเนี่ยก็คือเรื่องของการส่งคำขอประเมินวิทยาฐานะ ถ้าเป็นสถานศึกษานะคะทางผอ.ซึ่งท่านเป็น user ของสถานศึกษาเนี่ยท่านก็จะส่งคำขอของคุณครูหรือของรองผอ.ที่มีคุณสมบัติแล้วนะคะเข้าสู่ระบบ DPA ส่งต่อไปให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และในขณะเดียวกันค่ะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะหรือว่าส่วนราชการต่างๆนะคะอย่างเช่นทางอาชีวะหรือทางกศนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะได้รับ ข้อมูลนะคะ ก็จะมีทั้งจากครูแล้วก็รองผอ.ของตัวเองใช่ไหมคะที่อาจจะเป็นคนบันทึกผลของ PA ให้นะคะแล้วก็ผอ.หรือศึกษานิเทศที่อยู่บนเขตพื้นที่ก็มีหน้าที่ที่จะส่งคำขอของบุคคลเหล่านี้เข้ามาสู่ระบบด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีเพิ่มขึ้นมานอกเหนือจาก user ของสถานศึกษานั่นก็คือการประมวลผลคุณสมบัติ นะคะคือมันจะมีหมวกอยู่หลายใบเหมือนกันนะคะสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานอกจากจะมีการบันทึกผล PA แล้วนะคะมีการส่งคำขอ รับการประเมินแล้วก็ยังจะต้องมีการประมวลผลคุณสมบัติด้วยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่ที่ได้มีการส่งคำขอประเมินวิทยาฐานะเข้ามานะคะสำหรับตัวสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเองหรือถ้าเปรียบเทียบนะคะก็คือทางส่วนราชการนะคะ ทางส่วนราชการหรือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยก็จะมีหน้าที่ ในการที่จะประมวลผลคุณสมบัติที่ได้มีการส่งมาจาก ทางหน่วยการศึกทางหน่วยงานการศึกษาซึ่งเป็นคนส่งข้อมูลเข้ามานะคะอย่างเช่นถ้าเป็น สำนักงานกศน.หรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยทางอาชีวะเขาก็จะเป็นสถานศึกษาแล้วก็มาที่ส่วนราชการโดยตรงนะคะแต่ของกศน.เนี่ยก็จะมีความแตกต่างตรงที่ จะมีทั้งตัวสถานศึกษาขึ้นตรงที่ก็จะส่งมาที่สำนักงานกศน.โดยตรงหรือถ้าเป็นกศน.อำเภอนะคะก็ทางกศน.จังหวัดเนี่ยค่ะก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะในหน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นเลขานุการของกสจ.ก็ดีหรืออกคศ.ที่กคศ.ตั้งก็ดีนะคะก็จะมีหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกกรรมการประเมินสำหรับวิทยาฐานะสำหรับคำขอเลื่อนเป็นคำขอมีวิทยาฐานะชำนาญการหรือคำขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทาง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือส่วนราชการ ไปจนถึงเรื่องของการดำเนินการประเมินนะคะหรือว่าการดำเนินการต่างๆ ไปจนเสร็จสิ้นกระบวนการ หรือถ้าหากว่าเป็นกรณีของคำขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ และเชี่ยวชาญพิเศษนะคะก็จะต้องมีการดำเนินการเพื่อที่จะเสนอกสจหรืออกคศที่กคศตั้งเห็นชอบก่อนที่จะส่งข้อมูลต่างๆเนี่ย เข้ามาให้สำนักงานกคศนะคะ